สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูสิจะมาชวนเด็กๆ เรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดแม่เกยค่ะ แม่เกย มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ แม่เกยคือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด ยอยักษ์เพียงตัวเดียวนะคะ ก่อนจะไปเรียนเราลองมาทายคำกันนะคะ จังหวัดอะไรเอ่ย ชื่อเรียกที่ไม่มีใครไปถึง จังหวัดอะไรคะนักเรียน ถ้าทราบแล้ว ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ อ่า เฉลยก็คือ จังหวัดเลยนั่นเองนะคะ ลอเอยอ เลยนะคะ อะไรเอ่ย ชื่อว่าไฟ แต่ไม่มีควัน อะไรคะนักเรียน ชื่อว่าไฟ แต่ไม่มีควัน ถ้าทราบแล้วไปดูเฉลยกันเลยค่ะ อ่า เฉลยก็คือ ไฟฉายนั่นเองนะคะ มีแต่ไฟแต่ไม่มีควันนะคะ แม่เกยคือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด เช่นคำว่า กล้วยค่ะ กลออวยอกลวย กลวยไม้โท กล้วย ม้าลาย มออามา มาไม่โทม้า ลออายอลาย ม้าลาย หอย หออยอหอย ค้าขาย คออาคา คาไม่โทค้า ขออายอขาย ค้าขาย ป่วย ปออวยอป่วย ป่วยไม้เอก ป่วย มาดูคำน่ารู้กันค่ะ ขาย สร้อย คุย หอย คอย เลย อ้อย เคย ยาย ไฟฉาย ขายกล้วย ช่วยเหลือ เบื่อหน่าย จดหมาย โปรยปราย ร่างกาย บัวลอย อวยพร ทีนี้มาลองทายกันดูนะคะ ว่าคำใดอยู่ในแม่เกย มีคำว่ากระถางกับคำว่าปุ๋ยค่ะ ถ้าทราบแล้วไปดูเฉลยกันเลยนะคะ คือคำว่าปุ๋ยนั่นเองนะคะ อีกข้อนะคะ คำใดไม่ใช่คำในแม่เกยมีคำว่าสร้อยกับคำว่าแหวนค่ะ ถ้าทราบแล้วไปดูเฉลยกันเลยค่ะ อ่าก็คือคำว่าแหวนนั่นเองเพราะคำว่าแหวนมีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะนอหนูอยู่ในแม่อะไรคะนักเรียนเรียนไปแล้ว ถูกต้องค่ะอยู่ในแม่กลนั่นเอง ค่ะหลังจากที่เราเรียนมาตราตัวสะกดแม่เกยไปแล้วนะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะโดยการให้นักเรียนนะคะวงกลมคำที่เป็นมาตราแม่เกยค่ะมาดูกันค่ะว่ามีคำว่าอะไรบ้างมีคำว่า ขาย สร้อย คุย หอย คอย เลย ดู หิน ปลา อ้อย กล้วย ปู ยาย น้ำ เคย คำอะไรนะคะที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เกยก็คือตัวที่มียอยักษ์นั่นเอง ยอยักษ์อยู่หลังสุดนะคะมาตราสะกดทุกตัวจะต้องอยู่หลังสุดนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูศรีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อ๋อแต่อย่าลืมทบทวนกันด้วยนะคะเราใกล้จะสอบแล้ว สำหรับวันนี้คุณคุณครูศรีก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ